วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่เอ่อวัดราชวรินทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กับคุณพี่นะครับ ซึ่งได้ขอร้องแพมเพิร์สนะเพื่อที่จะมอบให้กับคุณแม่นะครับ อายุ 92 นะครับ ติดเตียงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถามว่าสึกก่อน คุณแม่นี่เป็นเป็นตอนนี้เป็นโรคอะไรไม่อยู่ไหมครับ
เบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจโรคไข
อืม ครับ แล้วรู้สึกยังไงครับ วันนี้ที่ได้มามอบ
โอ้ยขอบคุณมากมากๆเลยเพิ่งขอไปเมื่อวานนี้วันนี้ก็ได้เลยโหเร็วมากเลย
ครับ อ๋อ ครับผม
เร็วมากๆเลยขอบคุณทุกๆทุกๆเอ่อทุกๆท่านที่ช่วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับเอาพี่แป๊กครับ
ผมก็ดีใจนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่มามอบ
อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยไม่รอบเลยนะคะที่แบบช่วยแบบเนี้ย
ของให้คุณยาย ครับ ผมครับ ครับเลย
ครับผมครับผมก็ดีใจที่ได้ไปเป็นสะพานบุญนะครับ
เออมา มี
ผมครับได้ลดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับ แล้วก็ฝากบอก FC ทุกท่านด้วยนะครับว่าถ้าต้องการช่วยเหลือวีลแชร์ หรือเตียงหรือแพมเพิร์สอะไรก็ได้ครับ ติดต่อมาทางเรานะครับสองล้อใจบุญนะครับ ผมจะรับถึงที่นะครับครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็พ่อหลวงสอนให้เราครับ คนไทยรักกันครับผมครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ